เป็นคนในหมู่บ้านหายไปเหรอพี่ที่รู้ข่าว
เดี๋ยวผมต้องกลับไปถามพ่อแม่เขาอีกทีนึงครับก็เราคุยกันตลอด
เคยเห็นหน้าหน้าตาไหมคะ
เห็นครับสนิทกันด้วยแต่
มีพยานแวดล้อม ทุกสิ่งทุกเรื่องราวนั้น มันอยู่ในเหตุการณ์นี้อยู่ในวงล้อมของเด็กเสียชีวิต แต่ทุกคนสบายใจได้นะคะว่า มีคนทำเด็กเสียชีวิตจริง ไอ้ขึ้นเขาอะไรที่มันออกมาเปล่าเปล่า เราขำขำรอได้เลย และทำไมเราถึงมั่นใจ เราจะไปคุยกับใครได้เราถึงมั่นใจ มั่นใจด้วยข้อหา สามข้อหา ไอ้ข้อหานั้นในการออกหมายจับนั้น ก็คือ มีคนทำผิด แล้วคนทำผิดนั้นต้องมีพยานไปมัดจึงออกหมายจับมันมา นี่แหละ เราเข้าใจง่ายๆแค่นี้แล้วพอ เวลาหกโมงดูโทรทัศน์อยู่ พูดไปสิ คุณพูดไป อัยการเอาหลักฐานฟาดหน้าคุณ คุณจะตอบยังไง คุณก็ตอบไปสิ มันไปไม่ได้แล้วคำว่าจำนนน่ะ มันจะใช้ได้ในวันนั้น วันที่ยืนอยู่หน้าบัลลังก์คุณจำนนจริงๆ คุณจะไม่มาแถไม่มีพวกไม่มีกองเชียร์อยู่ข้างๆ แล้วแถมว่ามีภาพมีคลิปวิดีโอมีอะไรพวกนี้ถามว่ามันจะสู้ไปได้ยังไงล่ะ แล้วในวันเมื่อวานนี้คุณก็กล้ามากอาถรรพ์มาก คุณประกาศว่าสู้ ผมไม่ได้ทำสู้
อืมพี่คะอันนี้อันนี้หนูแค่สมมตินะคะเผื่อว่าแบบมันมีบางคนเขาอาจจะสงสัยแบบว่าเออกรณีอันนี้หนูแค่สมมติฐานเฉยๆนะพี่แบบคือการที่จำเลยจะจะจะเหมือนที่มันเคยมีข่าวออกมาว่าโจทก์มันจะแบบโจทก์เขามีแบบจะพยายามช่วยเหลือจำเลยไหมมวยล้มไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อจะมีคนที่ลองอธิบายให้ตรงนี้ให้ฟังหน่อยเผื่อมีบางอะไรเขาคิดมากอะไรแบบนี้
เออ อันนี้อันนี้ที่เมื่อกี้พี่พูดไปในตอนต้น ในกระบวนชั้นศาลนี้มีแต่ความจริงกับหลักฐาน พี่คาดหวังว่าจะมีมวยล้มต้มคนดูมันเลยมาไกลแล้ว ที่บอกว่าจะ มาช่วยมาล้มเนี่ย มันต้องจบแค่สืบสวนไปอัยการ เท่านั้น ถ้าอัยการสรุปเห็นส่งฟ้อง ปิดประตูตายในชั้นศาลช่วยอะไรไม่ได้ ถึง ผู้สูญเสียไปบอกว่าไม่รู้ไม่ทราบไม่เห็น อย่านึกว่าอัยการศาลจะเชื่อ ผู้สูญเสีย หลักฐานนี้ ผู้สูญเสียซื้อใช่ไหมเป็นของผู้สูญเสียเป็นของเด็กใช่ไหมเออไม่ทราบค่ะ เจอค้อนแน่นอน มันช่วยไม่ได้แล้วไงเพราะว่าหลักฐานที่เข้ามาอยู่ในมือ ในมืออัยการ มันผ่านการตรวจสอบ มันก็เป็นไปไม่ได้ก็ถือว่าเท็จ ทำไปทำมาผู้สูญเสียจะกลับใจไม่ให้ความร่วมมือในบนชั้นศาล ผู้สูญเสียก็โดน ก็จะเลื่อนเลื่อนนัดอ่านคำพิพากษาใหม่ผู้ผู้สูญเสียก็โดนสอบ มันทำอะไรไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ค่ะแต่ถ้าเป็นไปได้ผู้สูญเสียก็มีโทษร่วมมืออยู่ดี
อืมโอเคค่ะ อืม อืม นั่นแหละค่ะก็ตามนั้น
ขึ้นคำว่าขึ้นศาลบัลลังก์นั้นคือ ยอมรับและซักฟอกและจำนนด้วยประจักษ์พยานหลักฐานและถามว่ายุคใหม่นี้ประจักษ์พยานหลักฐานเป็นรองไม่สำคัญแล้วเพราะว่าเขาใช้นิติวิทยาศาสตร์เข้ามาทำคดีเข้ามาทำคดียังไงก็คือในเรื่องไฮเทคโนโลยีมันเชื่อมั่นเชื่อถือได้มากกว่าคนพอคนเนี่ย ไปรับ เงินนอกรอบแล้วขึ้นไปชั้นศาลคำว่า เท็จ มีโทษมีความผิดไอ้สิ่งเหล่านี้แหละมันค้ำคออยู่ มันถึงทำอะไรไม่ได้ ไม่ต้องกลัวค่ะว่าจะมีการไปช่วยกันมันไม่มีการช่วยกันแล้วถ้าขึ้นถ้า เอาง่ายๆภาษาชาวบ้านไม่ต้องรู้กฎหมายถ้าเข้าไปอยู่ในห้องในบัลลังก์นี้มีแต่คำว่ายอมรับไม่ยอมรับใช่ไม่ใช่มีแค่สองคำเองไม่ได้พูดเยอะเราถามว่าเราจะพูดเยอะได้ไหมไม่ได้เพราะไม่ได้ด้วยอะไรอ่ะด้วยเขาถามว่า พยานพยานยอมรับที่โจทก์กล่าวอ้างไหมยอมรับค่ะ อันนี้วัตถุพยานชิ้นนี้ของจำเลยใช่ไหมใช่ครับ
อืมค่ะ
และถึงบอกว่าถึงบอกว่าถ้าคุณจะปฏิเสธคุณไม่รับอะไรเลยและถ้าคุณบอกว่าของบ้านคุณหาย
เห็นเห็น
หายไปไหนไม่รู้อ่ะตรวจมีร่องรอยโดนงัดโดนปีน แล้วไปเจอคนนั้น แล้วคุณจะโทษเขา โจรมันก็ถามว่าคุณเอาอะไรมาโทษเขาก็บอกว่าลายพิมพ์นิ้วมือที่ขอบหน้าต่างที่ลูกบิดอ่ะที่อย่างนี้ทำไมคุณเชื่อนิติล่ะ เห็นไหม ก็เหมือนที่เขาบอกว่าถ้าคุณบอกว่าคุณไม่เชื่อเออ เสื้อตัวนี้ไม่ใช่ของคุณกางเกงยีนนี้ไม่ใช่ของคุณ แล้วเขาบอกว่ามีคราบ ดี เอ็น เอ คุณ คุณจะบอกว่าไม่เชื่อแล้วถ้าเขาบอกว่าไอเด็กชายสองคนนี้ลูกใคร เขาบอกว่าลูกผมศาลไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าลูกคุณ คุณเอาอะไรมาพิสูจน์มึงก็ต้องแหกปากอีกว่าเอาไปตรวจ ดี เอ็น เอ เลยอ่ะแล้วมึงเชื่อ ดี เอ็น เอ ไหมล่ะ มึงเชื่อนิติวิทยาศาสตร์ไหมล่ะถ้าศาลไม่เชื่อว่าไอเด็กชายสองคนนี้ลูก คุณจะเอาอะไรไปบอกใครล่ะว่าไอ้นี่ไอ้นี่มัน ดี เอ็น เอ ผมลูกผมใช่ไหม นี่ไงเขาถึงบอกว่าความจริงความจำนนเนี่ยมันจบด้วยตรงเนี้ยมันจบด้วยความจริงจริงๆรูปคดีคนนี้เห็นตำรวจฟังไว้เก็บมาข้อมูลเอาไปขยายผลไปเชื่อมต่อแล้วมันไปต่อได้มันคือจริงถ้ามันไปต่อไม่ได้ ข้อมูลนี้ก็ทิ้งก็ใช้ไม่ได้การทำงานของตำรวจถามว่าถ้ามีคนเห็นจับไปตั้งนานแล้ว เราถามว่ามีคนเห็นจับไปตั้งนานคนเห็นนั้นตำรวจขยายผลและเชื่อมต่อไปต่อไปต่อมันไปเจออะไรแล้วตำรวจไปตำรวจถ้าเอาอีสองคนนี้เขาจับได้ตั้งแต่เส้นขนหลุดบนเขาแล้วทุกคนคิดสิว่าทำไมมันไม่จบแค่ตรงนั้นทำไมมันถึงไปต่อ อีสองคนนี้ทำไมถึงฆ่าหลานทุกคนคิดไหมคะ เด็กที่ตายเป็นหลานของอีเจ้าของเส้นขนแล้วทำไมถึงมีการฆ่ากันเกิดขึ้นมันก็ต้องไปต่อใช่ไหมพอการไปต่อมันก็ต้องรวบรวม หลักฐานเอกสารแต่ละตอนแต่ละเรื่องอย่างแน่นหนาเราถึงนำส่งอัยการอัยการตรวจแล้วมี
อะไรนะ
ความน่าเชื่อถือความจริงที่มันเชื่อมโยงกันไปยังต้นเรื่อง
มาไม่ใช่มาจะกวาดขยะ
เหตุและผลไปมาได้ อัยการถึงสรุปส่งขึ้นศาลว่าคดีนี้มีมูล มีเหตุและผลมาสอดคล้องมาสอดรับกันถึงต้องการจัดการและกำจัดต้องปราบปรามให้สิ้นซากนี่ เราดูด้วยตาเปล่าเราก็รู้ ว่ามันไม่ใช่การฆาตกรรมเด็กธรรมดา มันมีเงื่อนงำเงื่อนงำนั้นขยายผลวงกว้างไปถึงอะไรล่ะ ตำรวจไม่ได้ทำไม่ได้ทำงานตามความรู้สึก ตำรวจทำงานตามวัตถุพยานที่เจอทำไมอันนี้ถึงมาตกตรงนี้ทำไมอันนี้ถึงมาอยู่บนนี้ใครเป็นคนเอามา ไปเอามาจากร้านไหนร้านไหนขายสิ่งนี้ รู้ไหมว่าเจ้าหน้าที่อยู่ในนั้นแล้ววันเจ้าหน้าที่พยานที่ขึ้นศาลในวันนั้นก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่แฝงตัวอยู่ในคดีนี้ในหมู่บ้านนี้ เจ็ดแปดเดือนนั้นมีเจ้าหน้าที่แฝงตัวอยู่เป็นชาวบ้านเป็นอะไรอยู่ที่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่กับอัยการที่สรุปสำนวนคดีส่งว่ามีน้ำหนักมีมูลใช่แล้วไอ้นี่แน่นอน สมควรจะปิดแฟ้มห้องปิดตายนี้ขึ้นสู่บัลลังก์ ศาลคำว่าศาลเป็นสถานที่สุดท้ายเป็นจุดจบเป็นจุดลากความจริงของทุกเรื่องราว
เออพี่แหม่มบอกว่าคิดว่าคนที่เป็นพยานอาจจะเป็นคนที่ขายตู้ไหมคะรถขายตู้
อ๋อพี่พี่แหม่มไอ้พวกนี้พี่แหม่มตัดไปได้เลยค่ะก็อันซีนบอกแล้วไงว่าหลักฐานเด็ดวัตถุพยานสิบหกชิ้น ดี เอ็น เอ สิบหกจุดไม่มีคนขายตู้ก็จับคนร้ายได้ เข้าใจไหมคะไม่มีคนขายตู้ ไม่มีคนเห็นก็จับคนร้ายด้วยได้ด้วยอะไรด้วย ดี เอ็น เอ ไง เจอเส้นขนในที่รับสามารถตรวจ ดี เอ็น เอ เจอทำไมไม่จับอีเธอก่อนล่ะทำไมไปจับไอ้จำเลยที่หนึ่งก่อนล่ะ เราเห็นไหมว่าชั้นเชิงเทคนิครับลวงพรางของเจ้าหน้าที่เหนือชั้นในการกวาดล้างขบวนการนี้ และขบวนการนี้เป็นอะไรต้องดิสเครดิตเจ้าหน้าที่ตำรวจหมิ่นเกียรติเจ้าหน้าที่ตำรวจท้าทายกฎหมายบ้านเมืองมาตลอดถามมันชาวบ้านจริงเหรอ เนี่ยต่อไปนี้คือเราก็จะไม่พูดถึงขบวนการในชั้นศาล ขบวนการยุติธรรมตอนนี้เราจะมาทบทวนเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นว่าทำไมถึงมีคดีนี้เกิดขึ้นทำไมมันถึงเป็นมาอย่างนี้แล้วทำไมเจ้าหน้าที่ถึงได้หลักฐานมากมาย หลักฐานมากมายอีสองคนเนี้ยเจอเส้นขนนั่นก็จับได้แล้วแต่ทำไมไม่จับล่ะทำไมต้องขยายผลไปจนครบด้าน ครบวงรอบวงล้อมของ ไอ ยี่สิบสี่ น ทำไมต้องขยายผลเห็นไหมคะ ถึงจะมีในนิทานในซอสิบตอนหรืออะไรก็ตาม เราคิดง่ายๆเลยว่าเราเหตุเกิดอยู่ในครอบครัวเนี้ย มันมีอยู่สองฝ่ายนี่แหละคือสูญเสียกับจำเลยเนี่ย เออแล้วทำไมมีคนอื่นเกี่ยวข้องมีคนอื่นเกี่ยวข้องคนอื่นนั้นอยู่ในเหตุการณ์หรือรู้เหตุการณ์หรืออยู่ในทีมงานเฉพาะกิจนี้ มันก็ทำให้เราให้น้ำหนักกับนิทานในซอได้ว่า มันน่าเชื่อถือไหม คำพูดของบุคคล ศาลไม่ได้ให้น้ำหนักไอ้วัตถุพยานแบบนี้ ศาลให้น้ำหนักประจักษ์พยานพยานแวดล้อมแล้วก็ ดี เอ็น เอ ในยุค ห้าจี นี้มันก็มีในเรื่องของไฮเทคโนโลยีเข้ามาเรื่องการติดตามคดีพิสูจน์ตรวจสอบเขาเชื่อเทคโนโลยีมากกว่าคน ความแม่นยำความน่าเชื่อถือมากกว่าคนเราต้องยอมรับว่าคนมันพลิกลิ้นได้ปิ้นไปปิ้นมาเช่นครูจอมทรัพย์เห็นไหมคะ ครูจอมทรัพย์เหนือชั้นกว่าจำเลยคนนี้มากมายหลายช่วงตัวยังไม่รอดเลย และเราก็ ยึดมั่นในตัวบุคคลที่เราเชื่อถือพี่อัด พี่อัดทำคดีแบบนี้ถึงลูกถึงคนล้วงลึกมาหลายร้อยคดีเนี่ย ใช่ค่ะคุณน้อย ดี เอ็น เอ จะเป็นคำตอบเป็นพระเอกในคดีนี้เฟอร์นิเจอร์หายจากสื่อไปเลยนะ เออรถขายเฟอร์นิเจอร์นะผู้ชายมีฝันรู้สึกว่าข้อมูลที่ตำรวจได้มันจะเป็นประโยชน์กับฝั่งจำเลยเพราะเขาเห็น อีจำเลยที่สองอะไปยืนระหว่างสองบ้านตรงนั้น
อืมใช่แล้วก็เห็นไอ้เสริมสวยอะยืนอยู่ตรงหน้าบ้าน
คือ อยากบอกทุกคนว่า นับจากนาทีนี้ไปอ่ะความจริงเท่านั้นทำไมถึงเป็นความจริงล่ะเพราะศาลไม่ได้ดูหน้าใครว่าโอ้ยคนนี้เต้นเต่างอยสวยเอ้ยคนนี้วาจาฉะฉาน คนนี้ร้องไห้เก่งเขาไม่ได้สนใจเลยเขาอ่านแต่ paper เขาดูเขาดู paper เขาดูหัวข้อนี้ว่า เออ ทางอัยการกล่าวหาว่านายชัยพลวิภาเป็นคนอุ้มเด็กไปวันนั้นเอาเขาก็ดูว่าไอ้ ข้อคำถามเนี้ยมีอะไรมาหักล้าง ในการกล่าวหามีอะไรสนับสนุนบ้างหนึ่งมีนายคนนี้เห็นด้วยภาพเคลื่อนไหว ภาพนิ่ง กล้องวงจรปิด พยานแวดล้อมกี่ปากที่เห็นในวันและเวลาเดียวกันอย่างเงี้ยถามว่ามันจะเอาอะไรไปสู้ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องเรื่องเล่าเลยพวกนี้ปลีกย่อยเลยค่ะ แค่เรารู้ว่ามี ดี เอ็น เอ มึงจะตอบเขายังไงว่า ดี เอ็น เอ คุณไปอยู่บนตัวเด็กได้ไง ลายนิ้วมือคุณไปอยู่ที่หลังเด็กได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันจะเอาอะไรตอบอ่ะ คุณบอกไม่ใช่อ่ะก็มีภาพถ่าย แล้วภาพลายนิ้วมือคุณ เจ้าหน้าที่ก็มีเขาก็ขึ้นให้ดูว่าเนี่ยนี่ใช่ของคุณไหม ถ้ามึงกล้าบอกไม่ใช่มึงก็ต้องเจอปั๊มซึ่งหน้าเดี๋ยวนั้นแหละอ่ะคุณปั๊มลายนิ้วมือขึ้นมาส่งขึ้นมา ไอ้ชุดกากีที่ยืนหน้าบัลลังก์ศาลน่ะเขาก็จะหยิบขึ้นมาให้ดูแล้วถามจะเอาอะไรไปตอบมันก็หน้าหงายเขาเรียกว่าความจริงฟาดหน้าอยู่ดีอ่ะ
อืมค่ะ อืมพี่พี่ปาปาตากลมเขาถามว่าพวกวงแหวนรอบนอกจะโดนคดีไหมหมิ่นตำรวจว่าจับแพะ
มันอยู่ที่เขาให้ราคามันไหมล่ะเพราะประเด็นหลักเขามาเอา มาเอาตัวคนร้ายจริงๆก่อนแต่ไอ้พวกที่หมิ่นๆอะไรเนี่ยมันก็จะอยู่ไป
อืม
ผู้ร่วมไงผู้ร่วมสนับสนุนเฉพาะกิจไงตามตามต่างกรรมต่างวาระไป
อ๋อค่ะ อืมอืมอืม
ที่มีขั้นตอนมาจับกุมมาอะไรไงเราต้องรู้ก่อนว่าวันที่ยี่สิบสามเขาทำอะไรเขานัดไปให้รับทราบวันนัดหมายรับทราบข้อกล่าวหาว่าเออเขากล่าวหาคุณว่าคุณฆ่าเด็กสามขวบนะคุณจะรับไหมเออบอกผมไม่ได้ทำผมไม่ได้รับก็ไปต่อในชั้นศาลไง เขาก็รู้แล้วว่าคุณไม่รับคุณสู้ค่ะงานนี้มันก็ต้องขึ้นถึงสามศาลไงศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกามันถึงอยู่แล้วก็เรารู้แล้วเนี่ยมันถึงอยู่แล้วแล้วถามไปถึงเมื่อไหร่ก็ประมาณเดือนสิงหาไงมันมีวันเวลาของมันอยู่แล้วเมื่อวันที่ยี่สิบสามเขาก็ได้บอกนี่ว่าเออวันที่ยี่สิบสามรู้แพ้รู้ชนะรู้ชะตากรรมเขาก็ประกาศชัดเจนแต่พวกเราไม่เข้าใจกันเองเซ็งเบื่อกูไม่ตามแล้ว เบื่อที่เลื่อนเลื่อนอยู่นั่นแหละเออแล้วจะเอาให้ถูกใจตัวเองได้ยังไงอะของมันมีเงื่อนไขมีลำดับขั้นตอนการทำงานอยู่เราไม่รับรู้กฎกติกาเราก็คุยกันยาก เราก็คุยกันในคดีนี้ยากเราจะเอาตามอารมณ์ความรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะจับแม่งสักทีไม่เห็นติดคุกสักทีมามันก็ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ ไอ้ที่มันอยู่มันทำอะไรได้มันก็ทำไปมันก็เป็นธรรมดาทุกคนก็ กอบโกยประโยชน์มากที่สุดวาระสุดท้ายทุกคนก็เดินเข้าสู่จุดความจริงอยู่ดี ถามมันนี้อยู่หลังแดงเถือก อ่าลบไอ้ตบนักข่าวไปก็เจอตัดไม้ลบตัดไม้เจอครอบครองไม้หวงห้ามลบครอบครองหมวกไม้หวงห้ามเจอลุกป่า นี่ก็จะไปเจอละเมิดสิทธิชาวบ้านเขาอีกอะไรของมันก็ไม่รู้มันเหมือนเวรกรรมจริงๆเลยนะ
ค่ะหนูอยากพูดอีกอย่างหนึ่งคือจริงๆแล้วนะคะหมายจับส่วนใหญ่นะคดีนะไม่ได้อยู่ที่กกอกแต่อยู่บนโลกโซเชียล
ใช่
เออดูดิเห็นปะบนโลกโซเชียลทั้งนั้นเลยทั้งการหลอกลวงโกงอะไรเนี่ยแต่คดีนี้นะผลพลอยได้อยู่บนโลกโซเชียลนี่แหละค่ะหมาย
แกไม่เคยร้องเลยมึงลองนึกนะ
ไม่หรอ
อีป้าพงนึกเลยตาพลมึงจะร้องทำไมนักหนาวะ
ใช่ใช่ อืมนี่หลานกูนะอะไรประมาณนี้
เออมึงเล่นไปเปล่า
อีนี่อำมหิตเอออีเถิกมัน
มึงไม่ร้องกูเลย
<laughs> บทนี้ต้องให้อีเถิกอีเถิกมันไม่เคยร้องเลยนะพี่เห็นไหมล่ะมีแต่ผัวมันนะร้องเอะอะร้องเอะอะร้องหรือว่าอีเถิกมันบังคับให้อีผัวทำ
ก็มันด่าอีเป็ดไงไม่เข้าใจอีพวกร้องไห้ออกสื่อเนี่ยจะร้องหาสวรรค์วิมานอะไรกันร้องเพื่ออะไรมึงไม่ถามผัวมึงอะร้องเพื่ออะไรเพื่อเงินไง
อืมค่ะ ตลก
ผัวมึงอะร้องได้เงินแต่อีเป็ดมันร้องได้อะไรอะได้ยอดไลค์
<laughs> เออ ตลกดีเหมือนกัน
เอออีเป็ดมันร้องเพราะว่าอารมณ์มันสวิงมันเป็นเบาหวานเออก็ต้องเข้าใจนะ ที่นัทเป็นเบาหวานเอออย่าเบาหวานมาเกี่ยว มึงอ้างหมดทั้งพิภพเลยเบาหวานเอ่ย พญานาคเอ่ย หมดอะ สามโลกธาตุอีครอบครัวนี้อ้างเอามาใช้หมดเลยในคดีเนี่ย
เขาเรียกว่าไอ้นี่แก๊งอ้างตลอด อ้างตลอดอ้างตลอดว่าซ่านค่ะ
เจนนี่สวัสดีค่ะ
ค่ะ คิ้วต่ำห่วงสามีใช่ไหมพี่มากกว่าค่ะ
ใช่ไอ้ดูดีๆเหอะขนาดมันโดนตีนโดนมือขนาดจนๆมันยังตามผัวมันไม่อยู่กับพ่อกับแม่เลยมันยังเลือกผัวเลยมันเอาไว้แต่ลูกอะทุกคนคิดสิ แล้วถามว่าแล้วตอนนี้มันมีเงินแล้ว เออมันก็ยังโดนตีนโดนมืออยู่มันก็ไม่เลิกเห็นไหม มันโดนตีนโดนมือยังไง ไอ้พลก็หากินได้หาเงินได้คนอื่นหาเงินให้มันใช้ได้ไหมล่ะ
อืมเถิกตัวการเลยใช่ไหมคะสวัสดีพี่จินจิต
ใช่ ขนาดมันไปมี
ดูมันเถิก
มันไปมีเมียใหม่ยังรับได้เลย ยังให้มันกลับเข้ามาอยู่ได้เลยเห็นไหม
ค่ะ สรุปไปอีเถิกสองแปดเก้า ตัวการ
ก็บอกแล้ว พอมองลึกๆกับอีเถิดตัวการจะบอกให้ สวัสดีค่ะคุณจีจี
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะมันรู้ไงมันรู้มากไงไอเนี่ยเอ่อคนเราเวลาเดินขึ้นไป หลักแรงโน้มถ่วงที่ที่สูงจะไหลลงที่ต่ำเห็นไหมมันใส่ไอ้โม่งห่อคาห่อห่อคางมันไว้แล้วดูแววตามสินักข่าวอยู่ตรงไหนวะมีใครมองกูบ้างวะมันหันลอกแหลกลอกแหลกแล้วก็ทำไงอุ้ยทุบดินทุบดินเออกูมองซ้ายมองขวาใครมองกูอีกวะทุบดินก้มหน้าทุบดินเห็นไหม มันเล่นเยอะ
ขนาดลูกมันเล็กๆมันยังทิ้งตามผัวไปเออใช่ค่ะ ก็มันควงแขนมันจะไปปล่อยอะไรนะควงแขนไว้จะเอาไปไหนจะเอาไปไหนจะติดจะตามไปตลอดประมาณนั้น
ก็เราไม่ได้หนีนี่ก็เรามามอบตัวแล้วไง
อืมแล้วมัน
ก็เราอยู่นี่แล้วไง ไอ้นี่กะจะวิ่งขึ้นบันไดโทษไปดึงไปยื้อยุดฉุดกันหน้าบันไดให้
อะไร
นักข่าวได้ภาพกะจะถล่มดิสเครดิต
เอาอะไรไปขึ้นเหรอ
พี่ดูจากเมื่อฉันในเมื่อก่อนแป๊บนึงฉันในเมื่อก่อน แล้วฉันในตอนนี้ หลังจากน้องเสียชีวิตอีกอย่างวะ
ฉันในวันนี้
กูจะโดนไหมเนี่ย
ฉันเมื่อก่อนกับฉันวันนี้มันเป็นยังไงล่ะ
ค่ะพี่พี่เออนะดูดิมีธุรกงธุรกิจไปอีกรั้วบกบ้านมาเต็ม
แล้ว เออไอ้ ไอ้กล่องสีเหลืองๆนี่ถ้าลมมาถ้าปลิวแล้วก็หาตึก
ตกเปล่า
เออกล่องเปล่าเจ๊งเลยคือวัด
อืม
แล้วเป็นอะไรอ่ะต้นตะเคียนวัดภูหลวงอย่างใหญ่อย่างตะเคียนแท้ด้วย ก็ไม่ได้ไกลกันเลยอ่ะนิดเดียวเองไม่พากันไปขูดพาไปกราบอ่ะ
เออ อืมเนาะ
มากราบต้นอะไรเนี่ย
หาทำไม่เอามันเป็นผลประโยชน์หรือเปล่าจะขัดแข้งขัดขาอะไรกันไหมอันนี้เดานะ
และทุกคนทุกคนก็ดูสิว่าอีน้าอีน้ากับไอ้จำเลยเนี่ยมึงขัดกันมาตลอดมึงกำลังจะผูกผ้าสามสีเอ้ย
อืม
ขอรบกวนท่านผู้รู้ลงมาตรวจสอบหน่อยว่ามันเป็นไม้อะไรกันแน่ที่นานะแต่ก็มีท่อนหนึ่งลากมาเก็บไว้นานและไม่รู้จะไปทำอะไรดีไม่รู้เป็นไม้อะไรมีอิทธิฤทธิ์ไหมอยากจะให้ผู้รู้มาตรวจสอบให้หน่อยว่าเป็นไม้อะไร ไหม
อืม
มึงไม่ไปตบปากให้ฉีกสักทีมึงไอ้ห่านี่มารคอหอยจริงๆเลยกูจะทำอะไรแม่งไอ้มารคอหอยนี่ผุดขึ้นมาทุกทีเห็นไหมทุกคนเห็นไหมตั้งแต่แรก
ค่ะ
มันแซะมันแขวะกันมาตลอด
อืมแล้วตัวเองก็ทำอะไรนะชื่ออะไรนะเท้าคำเงิน ไอ้ห่าหนูกวนตีนใช่ไหมแล้วลอกได้เรื่อง
เออเท้า เท้าคำเงินก็ไม่เป็นไรอยู่ในอ่างเฉยๆ ไม่มีไม่มีขอนไม้ท่อนไม้มานี่จะไปทำอะไรอ่ะเท้าเท้าคำเงินมาในทิปอ่ะเออ
อืม
ดีกว่า เท้าคำเงินดีกว่า เจ้าพ่อเจ้าแม่มาเดืออีกอ่ะ
พอกันนะ
แม่งพาพาซูชิไปใต้ต้นเจ้าพ่อเจ้าแม่มาเดือ
ใครใครพาไป
ไอ้สงสาร
สมศักดิ์ตายหากู
เออไอ้จำเลยคนนี้พบเจอหกโมงตรงนี้ไปพบเจอที่ตีนเขาตรงนี้อะไรเงี้ยมึงก็ไม่รอดอยู่ดีแหละ
มาเจอที่วัดตรงนี้ไปส่งพระตรงโน้นอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดเลยอืมพระก็อะไรนะเห็นท่าทางจำเลยในอาการผิด
มันประวัติศาสตร์จริงๆเลยที่ไม่เคยมีมาก่อนพระขึ้นศาลพระไปเป็นพยานชี้ ไอ้จำเลยคนนี้เออไอ้จำเลยคนนี้พบเจอหกโมงตรงนี้ไปพบเจอที่ตีนเขาตรงนี้อะไรเงี้ยมึงก็ไม่รอดอยู่ดีแหละ
วุ่นวาย มาเจอที่วัดตรงนี้ไปส่งพระตรงโน้นอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดเลยอืมพระก็แครอทก็ปวดหัว <laughs> ไม่ใช่พระก็ปวดหัวพระปวดหัวนี่
เออ
ใช่ใช่
เออแล้วคุณไปร้องเพลงพระก็ไปกำกับ
อืม
อะไรวะขออ้ายอะไรขออ้ายได้บอก
สิ่งเดียวสิ่งเดียวที่ไอ้ขอมั้งคะ
เออสิ่งเดียวที่อ้ายขอถ้าซึมเศร้ากับไบโพล่าก็เลือกเอาเถอะว่าจะให้ตำแหน่งไหนกับมัน
ใช่ปะ ไบโพล่าแล้วกัน
ใช่
สองจริง
แล้วพอมีบ้านพอมีบ้านมีข้าวฝามีหลังคาแล้วจานมือหายไปไหนวะจาน
อืมขายไปแล้ว
เออเห็นไหมสีส้มก็ไม่อยู่สีดำก็ไม่อยู่ไม่อยู่สักจาน
ค่ะ ติดแมปใหม่แล้วติดอะไรดีอะไรเขามีอะไรไฮโซบ้างตอนนี้ซื้อให้หมดอะไรที่มันเป็นไฮโซซื้อให้หมด
อ๋ มันก็หนีไม่ออกอยู่ดีถึงมันจะรับสารภาพยังไงก็ตามเพราะฉะนั้นตอนนี้มันชิงไหวชิงพริบว่าใครจะแทงใครก่อนใครจะเทใครก่อนเท่านั้นเอง สรุปแล้วมันโดนทั้งคู่แหละ การสมรู้ร่วมคิดหรือให้ที่พักหรือให้ ความร่วมมือก็เสมือนกับทำด้วย ตนเองเหมือนกัน ตามที่เรียนมานะ
ค่ะจำเลยที่สองคือพยานสำคัญเหรอคะพี่โลกีบอก
ใช่เป็นตัวแปรสำคัญไม่ใช่พยานสำคัญเป็นตัวแปรสำคัญเลยถ้ามันรับสารภาพเรื่องจริงก็ต้องออกจำเลยที่หนึ่งถ้ารับสารภาพถ้ายอมก็เรื่องจริงก็ต้องออก แต่ทีนี้มันอยู่ที่ว่าใครจะชิงไหวชิงพริบได้ก่อนกันใครจะเสียบมิดมีดก่อนกันเท่านั้นเอง
อืม
แต่ดูลีลาดูดีลาชั้นเชิงและจำเลยที่หนึ่งได้เปรียบ
ค่ะ
ไม่ว่าจะการพูดจาไม่ว่าจะท่าทางสีหน้าแววตาการแสดงมันเหนือชั้นได้ทุกเรื่องไหวพริบปฏิภาณมันดีกว่ามาทุกเรื่อง
อืม
ดีจะเราเคยอดีตเราเคยเป็นผัวเมียกันมาอดีตชาติอย่างนั้นเหรอ
อืม ใช่กูมั่นใจว่าลุงบริสุทธิ์บริษัทสุดๆอะไรอย่างนี้เหรอ อ๋อ
มึงรู้จักมึงรู้จักไอ้ลุงพลนี่มากี่วัน
อืม
ทำไมมึงไม่ออกมา
กูก็รู้จักไม่นานหรอกกูก็เพิ่งรู้จักนี่แหละ
เออทำไมมึงไม่ออกมาตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนามึงมาออกมาตอนมันโด่งดังร่ำรวยเออมึงไปอยู่ที่ไหนมา
นะรู้ดี ใช่ ใช่แล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
ตอนที่มันร้องไห้ไปกอดแม่มันไปกราบตักแม่มันพวกมึงไปอยู่ไหนกันมาเนี่ย
เนี่ยตอนมันยืนอยู่ในรูปเนี่ยมึงไปอยู่ไหนมากูไปขุดหามามึงเห็นบ่อหูน่ะได้ยินบ่อหูน่ะ <laughs> มันบอกมันไปบ้านตากแดดแล้วมันไปโผล่อะไรอยู่นี่ฮะกูไปขุดมาเนี่ยมึงไปหามาแบบกูสิเนี่ยมึงให้ทำลายอะไรเนี่ยบ้านไหนบอกว่าอยู่บ้านตากแดดมีพยานคือยายชมไปเอาลงเอาลิงอะไรเนี่ยกูก็ไปขุดหามาแต่กูไม่มีภาพที่มันไปเอาลิงหรอกนะ
ใช่
<laughs> อันนี้เอามาจากเนี่ย
แล้วถามว่า
อืม
อีพวกสาวกมึงเคยถามเจ้าหน้าที่ไหมว่าเจ้าหน้าที่เขาไปอยู่ในหมู่บ้านกันมากี่เดือนกี่ปี เขาต้องทิ้งถิ่นฐานในบ้านเขามาแฝงตัวกันอยู่ในกกอกเนี่ยเขาต้องไป ไปอยู่หมู่บ้านมะนาวไปอยู่หมู่บ้านนู้นหมู่บ้านนี้เขาต้องทิ้งบ้านเรือนกันมากี่ปี เขาต้องไปแลบลิ้นจกส้มตำอยู่ในหมู่บ้านกกอกกันมากี่เดือนกี่วันคุณรู้ไหม เจ้าหน้าที่เขาต้องไปหานายจ้างที่กรีดยางมันกี่คนต้องไปดูวงไฮโลมาว่าอยู่ตรงไหน รู้อะไรไหมเนี่ย
มโนไปเรื่อยนะเนาะมโนเรื่อยพี่ป๋อสวัสดีนะคะเนี่ยบนเขาเนี่ยกูมึงรู้ไหมกูนั่งตีนภูเนี่ยกูขึ้นไปเฝ้ากระต๊อบเนี่ยมึงเห็นบอก
มึงรู้ไหมว่ารองเท้า
กับพี่จีนเนี่ย
รองเท้าเจ้าหน้าที่กูเปลี่ยนไปกี่คู่แล้วรองเท้าผ้าใบกับใจถึงเนี่ย
เออมึงเห็นไหมน่ะขนอะไรน่ะขนอะไรวงไว้น่ะกูเนี่ยอยู่ตีนภูเด้เพื่อนซีกูเลยนะสอปีกสอคอเนี่ย
ตะโกนได้อะรู้ไหมอะว่า
เออ
ภูเขานี่ทะลุมันเชื่อมกันอะมึงรู้ไหมสาวกทั้งหลาย
เห็นกูเห็นมึงบอกมีหลักฐานกูไม่นั่งฟังแล้วฟังกี่รอบหลักฐานมึงไม่เคยมาโชว์เลยมีแต่พูดอยู่นั่นแหละอีปวกดอก
ก็หลักฐานมึงจนทำ
กูฟังไว้อยากจะกระทืบ
หลักฐานมึงจนทำให้มันเข้าจำเลยตั้งแต่เป็นผู้ต้องสงสัยเสร็จผู้ต้องหาจนมันตกเป็นจำเลยร้อยเปอร์เซ็นต์หลักฐานมึงยังไม่ออกมาสักชิ้นหนึ่งเลยอ่ะ
ไหนละหลักฐานมึงนะกูเห็นบอกมีหลักฐานมีหลักฐานหลักฐานกูก็นั่งรอโอ๊ยถ้าถ้ามันมีจริงๆกูเออยังค่อยน่าเชื่อหน่อยก็ไม่มีนะคะ
เออและไอ้น้าคนดีก็ทะลึ่ง
ก็ไม่เคยเห็นมันเปิดเลย
นะคนดีเล่นไปเล่นมาหลุดบทนอกบทไปว่าฮ่าฮ่าฮ่าใครจะสำคัญมึงควรจะให้ค่าใครใครเป็นคนจะช่วยมึงได้กูมีคลิปเสียงคนบนเขาโทรหาแม่กูเป็นยังไงล่ะพลาดอย่างแรงไหมโป๊ะจนหน้าแตกไหมอ่ะ
บาย
แล้วเดี๋ยวมันก็ต้องโชว์ด้วยนะไอ้คลิปที่คนบนเขาโทรหาแม่มึง
แหก อืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวหารูป
พูดค่อยๆ อืม
หารูปหมาแป๊บนะลบไปเยอะแล้วนะนะอ่ะนะอันนะหน่อยนึง
เออ
นะเราแป๊บแป๊บนึงเราพักก่อน
แล้วมีเสียง แล้วมีเสียงแม่มึงด้วยว่าเจอยังเจอยังเจอแล้วเจอศพยังเจอแล้วตายแล้วเออตายแล้วกันแล้วกันคนที่อยู่ก็ต้องไปต่อ
อันเนี้ยนะขับรถเนี่ยแวะข้างทางทำอะไรอะนะ
เออ
ลบไปเยอะแล้วนะนะอ่ะคลิปเสียงอะไรหรอ
แล้วแล้ว เออแล้วตอนนี้พวกมึงไม่ออกจากบ้านกันเลยสุมหัวกันอยู่สี่ห้าหัวแต่ตอนเด็กเด็กหายออกจากบ้านมึงหายไปคนละทิศคนละทางหมดเลยครอบครัวมึงอะ
อืม อืม ใช่
กระเจิดกระเจิงหมดเลย
หาทำอย่างเดียวเลยหาทำหาทำอะ
อ่า และตอนนี้เหตุการณ์พฤติกรรมในการตามล่าไอซอเนี่ยมันน่าจะเป็นการตามล่าหาคนฆ่าน้องไหมตั้งแต่วันแรกวันที่สิบเอ็ดเหตุการณ์ตามหาไอซอมันน่าจะเป็นเหตุการณ์ตามหาน้องไหม
อืม อืม